สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูโอพันเทียซันตาลิต้านะคะ ที่สวนของมุมเกษตรนะคะซันตาลิต้าเนี่ยก็เป็นโอพันเทียสายพันธุ์กินผลกินใบอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะ เอ่อปลูก จะจะนิยมปลูกประดับเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าแพทของเขาเนี่ยออกเป็นสีฟ้าม่วงนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ ผลของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะคะ จะไม่ใหญ่เท่าพวก ฟิคัสอินดิคานะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกประดับนะคะ แต่ว่าเขามีความพิเศษที่สีของเขานะคะ สวยนะคะ เพราะฉะนั้นราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ สำหรับตัวซันตาลิต้านะคะ มุมเกษตรก็มีเยอะเลยนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ดูแลเขานะคะ ก็ พอเราไม่ดูแลเขาเนี่ยแพทของเขาก็จะ แตกออกมาไม่ค่อยสวยเนาะ อย่างบางทีถ้าแบบ ชุดที่หนึ่งชุดที่สองเราตัดขายไปหมดแล้วเนี่ย ก็คือชุดที่สามชุดที่สี่เขาออกมาเขาจะไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ได้ดูแลเนาะ ของมุมเกษตรเนี่ยถ้าเห็นสภาพดินแล้วแบบ แทบจะไม่ได้รดน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำไม่ได้เปลี่ยนดินให้เขาเลยนะคะทำให้เขาค่อนข้างที่จะโทรมนะคะสำหรับแปลงโอพันเทียของมุมเกษตรนะคะ อ่ะชุดนี้ก็คือ เนี่ยเห็นไหมมุมเกษตรกราฟไว้แบบนี้ก็คือมุมเกษตรเนี่ยตัดตัดออกคือตัดขายนะคะสองสามรอบแล้วเราไม่ได้ดูแลนะคะ พอไม่ได้ดูแลปุ๊บเนี่ยก็คือแพทที่เขาออกมาทีหลังเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ แล้วก็ยิ่งยิ่งช่วงก่อนมุมเกษตรเอาเขาวางวาง วางใกล้กำแพงนะคะ แล้วก็ไม่ได้บังสแลนนะคะทำให้เขาเขาไม่เอ่อเขาเรียกว่า เขาโทรมแล้วกันโทรมแล้วก็ไม่แตกแพทนะคะ แตกแพทออกมาก็ไม่สวยอย่างตรงเนี้ยเห็นไหม แพทเล็กๆตรงนั้นน่ะก็คือเขาจะโทรมแบบนั้น แล้วก็ที่เขาเป็นแผลนี่ไม่ใช่เชื้อโรคอะไรหรอกคือ ตอนเขาแพทอ่อนๆน่ะคือเขาโดนโดนหนอนนะคะเลียนะคะทำให้เขาโดนหนอนแทะนั่นแหละทำให้เขาแบบเป็นรอยแบบนั้นนะคะ ก็จริงๆโอพันเทียก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูแลค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะคะดูแลง่ายมากเพียงแต่ว่าเอ่อเราต้องใส่ใจเขานิดนึงนะคะ ยิ่งถ้าแบบเรามีโรงเรือนให้เขานะคะ ก็จะยิ่งยิ่งดีเลย เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในโรงเรือนเนี่ยเวลาที่เอ่อ แดดมาก็จะไม่ร้อนเกินไปนะคะ เวลาฝนมาก็คือเขาจะไม่โดนฝนนะคะ เขาจะสวยมากนะคะสำหรับโอพันเทียซันตาลิต้าเนาะสีเขาจะสวยนะคะ ก็มุมเกษตรจริงๆแล้วโอพันเทียกินผลกินใบมุมเกษตรมีเยอะเลยหลายตัวเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูแลเขาเลยช่วงนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่เราตัดปล่อยเสร็จเนี่ยก็คือเราจะต้องแบบมาดูแลต้นแม่ต่อ แต่ของมุมเกษตรไม่ได้ดูแลเขาก็จะโทรมๆหน่อยนะคะ เนี่ยไอพันธุ์ที่เขากินผลกินใบจริงๆนะคะ ที่ต่างประเทศเขาขายผลเป็นผลไม้เนี่ยก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นฟิคัสอินดิคานะคะ จะมีผลอยู่ สีขาว สีเหลือง สี สีส้ม แล้วก็สีแดงนะคะ มุมเกษตรมีทุกสีนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแลเขาเนาะ เห็นไหมตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นซันตาริต้านะคะ แต่มุมเกษตรไม่ได้ดูแล ตอนนี้เขาก็ยังไม่แตก คือเขาแตกแพทออกมา แล้วมุมเกษตรตัดขายเสร็จ มุมเกษตรก็แบบไม่ได้บำรุงบำรุงต้นแม่นะคะ ก็ทำให้เขาโทรมๆนิดนึงนะคะ อีกสักพักหนึ่งก็จะหาเวลามารื้อนะคะ รื้อแล้วก็เอ่อทำการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ เขาก็จะแตกแพทออกมาใหม่นะคะ ที่จริง การดูแล โอพันเทียเนี่ยง่ายๆนะคะ ขอเพียงแค่น้ำมีน้ำให้บ้างนะคะ ดินดีๆนะคะ เขาก็อยู่ของเขาได้นะคะ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตอแก่ๆนะคะ ตอที่เขาไม่มีแพทนี่ก็คือตอแก่ๆ รอยพวกนี้ก็คือมุมเกษตรเนี่ยได้ทำการเอ่อตัดเขาขายนะคะ เห็นไหม รอยพวกนี้ก็คือเขาแตกแพทออกมาแล้วมุมเกษตรตัดปล่อยไปนะคะ ก็จะเหลือเอ่อตอตอแม่พันธุ์เอาไว้นะคะ ไม่ได้ดูแลต่อเขาก็จะ อยู่แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราลดน้ำนะคะ ลดน้ำให้ปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็แตกแพทใหม่นะคะ มุมเกษตรนี่คือเอาเขาตากแดด ไว้หลายเดือนนะคะ ทำให้เขาแบบไม่ได้น้ำแล้วแห้งเกินนะคะ ก็เขาก็เลยอยู่อยู่สภาพนี้นะคะ เพิ่งจะย้ายเข้าโรงเรือนนะคะ ได้อาทิตย์เดียวนะคะ เขาก็เริ่มกลับมาเขียวแล้วนะ อืม ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ เหมือนซันตาริต้าแต่ไม่ใช่นะ เป็นอีกวาหนึ่งอ่ะ ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ซึ่งมุมเกษตรเนี่ย เอ่อ จำชื่อเขาไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดู ดูในข้อมูลที่จดเอาไว้ แล้วก็ต้องเขียนแท็กมาปักไว้ในแต่ละต้นนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ย เออ ลืม คือเขียนแท็กใส่แล้วก็ทีนี้ พอยังไงอ่ะ เอ่อ ย้ายไปย้ายมาแล้วแท็กเขาหลุดอ่ะ ก็ไม่ได้มา อืม มาจดเขาใหม่นะคะ ไม่ได้มาจดมาอะไรเขาใหม่มุมเกษตรก็อาจจะจำไม่ได้ว่าต้นไหนชื่ออะไรนะคะ ก็รู้นะคะว่าต้นไหนเป็นวาอะไร แต่คือจำชื่อไม่ได้นะคะ จำชื่อย่อยของเขาไม่ได้นะคะ อ่ะ พวกนี้เป็นอินนามิกนะคะ ก็เนาะ ไม่ค่อยได้ดูแล เอ๊ะ อินนามิกหรือ จำไม่ได้เหมือนกัน เหมือนจะเป็นอินนามิกนะ นี่เป็นโอนเม็กซิกันนะคะ เนี่ย ไม่ได้ดูแลเลย ต้นนี้ราคาแพงนะ ขาว ยู เอส เอ นะคะ ขาว ยู เอส เอ ต้นนี้เป็น ลูฟิด้า เออ ไม่ใช่ เป็นอะไรนะ โรบัสต้านะคะ แต่ไม่ใช่ใจแอนนะ ใจแอนจะใบกลมๆ พวกนี้จะเป็นฟิคัสอินดิคานะคะ มี เหลืองอิสราเอล แดงกับ อะไรทุกอย่างเลยนะ <laughs> มุมเกษตรจำสีไม่ได้นะคะ เขียนแท็กเอาไว้แต่เลือนหมดแล้วไม่ได้มาดูแลเลยสำหรับโอพันเทีย พูดตรงๆว่าแบบ ปีหนึ่งแล้วมั้ง ปีหนึ่งแล้วที่แบบไม่ได้มาใส่ใจโอพันเทียนะคะ แล้วก็เอ่อก็จะเหลือแต่ตอต้นแม่นะคะ ส่วนแพทสวยๆก็ตัดขายตัดขายนะคะ ตอนนี้ก็ ว่าจะหาเวลามารื้อนะคะ แล้วก็มารื้อฟื้นนะคะเขา แล้วก็จะดูแลเขาต่อดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามุมเกษตรได้จัดแปลงอะไรเขาเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนกระถางอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วแบบ เออจดชื่ออะไรเขาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูถึงความแตกต่างในของแต่ละสายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็พามาดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนเนาะว่าเออโอพันเทียสายพันธุ์กินผลกินใบเนี่ยของมุมเกษตรมีนะแค่อยากจะแบบมาอวดเพื่อนๆว่าของมุมเกษตรมีนะ แต่รายละเอียดอะไรอาจจะยังไม่แน่นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะหาโอกาสมาทำคลิปนะคะ เปรียบเทียบเพื่อนๆดูแต่ละตัวนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงมอนต้า อ่ะ ม่วงมอนต้าตัวเนี้ยเออ ตัวนี้นี่คือเด่นมาก ส่วน นี้จะเป็น ตัวนี้ม่วงมอนต้าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่จะเหมือนจะเป็นตัวสีแดงนะ อ่ะเดี๋ยวต้องไปรื้อดูนะคะ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะ ตัวนี้เป็นใจแอนนะคะ ใจแอน ก็เอาวางติดกำแพงนะคะ ไม่ได้ดูแล แล้วก็เขาก็โดนหนอนนะคะ แทะนะคะ เป็นรอยนะคะ ช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยๆดูแลเขาต่อนะคะ เดี๋ยวเขาแตกแพทออกมาใหม่เขาก็จะสวยขึ้นนะคะ แพทใหญ่มากนะคะสำหรับโรบัสต้าใจแอนแพทนี้นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงเขาให้แบบ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วเลี้ยงเขาให้เป็นต้นใหญ่ๆโชว์ที่สวนนะคะ เดี๋ยวต้องดูนะคะว่า จะเอายังไงต่อนะคะสำหรับต้นนี้ก็คือเอ่อ เกิดจากการกราฟนะคะ กราฟแล้วก็พอได้แพทใหญ่ปุ๊บเนี่ยก็คือเอามาชำนะคะ เอามาชำไว้แต่แต่อย่างว่าคือ พวกโอพันเทียนี่คือปล่อยทิ้งไว้ปีหนึ่งเลย <laughs> ไม่ได้มาใส่ใจนะคะทำให้เขาค่อนข้างโทรมเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ทยอยนะคะ ทยอยเก็บเขานะคะ แล้วก็จะคือจะเอามากราฟใหม่อะไรอย่างเงี้ย เอามากราฟเอามาดูแลใหม่เพื่อที่จะให้เขาสวยๆ แล้วก็เอามาโชว์ที่สวนเนาะ ก็อาจจะปล่อยขายบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าจะเน้นโชว์ก่อนช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยปล่อยเขาโทรมโทรมแล้วก็แบบไม่ได้ดูแลมาเป็นปีเนาะ ก็อาจจะต้องใช้เวลารื้อฟื้นเขาอีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวกว่าที่เขาจะกลับมาสวยนะ แล้วถ้าเขากลับมาสวยยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูโอพันเทีย ของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนเนาะคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาเจาะลึกในรายละเอียดของแต่ละตัวให้เพื่อนๆดูอีกทีในโอกาสต่อไปเนาะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ แล้วก็เรามาติดตามโอพันเทียของมุมเกษตรใน เอ่อชุดนี้นะคะว่าเขาจะเจริญเติบโตจะสามารถที่จะรื้อฟื้นเขามาให้เขาสมบูรณ์แล้วก็สวยงามได้อีกครั้งหนึ่งไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ